สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่จะหยุดระบบเผาผลาญของท่านนะครับสี่อาหารเน้นๆนะครับวันนี้นะครับถ้าท่านทานเข้าไปปุ๊บนะเพียงแค่คำเดียวครับระบบเผาผลาญไขมันของท่านจะหยุดนิ่งสนิททันทีครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ ครับสำหรับสำหรับไม่ใช่สำหรับสำหรับนะครับสำหรับเรื่องของอาหารที่จะหยุดระบบเผาผลาญเนี่ยผมบอกเลยบอกว่ามีความสำคัญมากๆคือพวกเราเนี่ยชอบจะไปหาอาหารที่เร่งระบบเผาผลาญของเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำชาเขียวร้อนชาอูหลงชาดำนะครับซึ่งมันก็ดีนะครับบางทีก็ไปหายากินเช่นกลุ่มพวก L-carnitine หรืออะไรพวกนี้นะฮะก็กินเงินเข้าไปเสียเงินกันเข้าไปนะฮะสบายใจนะฮะระบบเผาผลาญมันก็เพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้ฮะก็นิดนึงก็ดีดีกว่าไม่เพิ่มอ่ะนะเพิ่มมันนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่า มันน่าสงสารมากครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับว่าถ้าเกิดเราทานอาหารนะครับที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับสี่อย่างนะครับทานไปปุ๊บนะครับคำเดียวครับระบบเผาผลาญโดยเฉพาะการเผาผลาญไขมันของท่านหยุดนิ่งสนิททันทีครับ อาหารชนิดแรกครับ ชานมไข่มุกครับ ถามว่าทำไมครับชานมไข่มุกมีองค์ประกอบของน้ำตาลที่สูงมากๆนะครับน้ำตาลไม่พอนะครับนมครีมเทียมนะครับและตัวไข่มุกนะครับโอ้โหคาร์โบไฮเดรตเน้นๆครับคือต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ร่างกายของเราเนี่ยได้คาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คือคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้ง่ายๆเลยพวกน้ำตาลต่างๆนะครับพวกแป้งขัดสีต่างๆหรือว่าแป้งที่ผ่าน process เยอะๆต่างๆเช่นครีมเทียมเป็นต้นเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยจะหยุดระบบการเผาผลาญไขมันทันทีอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับและยังไม่พอครับปกติท่านทานชานมไข่มุกเนี่ยท่านทานช่วงไหนครับท่านทานทั้งวันครับ ใช่ไหมฮะเวลาเราไปอ๋อ hang out นะฮะไม่เรียกว่า hang out หรอกเรียกว่าออกออกไปซื้อชานมไข่มุกอ่ะใช่ไหมแบบสาวออฟฟิศเงี้ยต้องมาจิบทั้งวันใช่ไหมเออมันถึงจะแบบ chill มันมีความสุขอ่ะน้ำตาลมันเข้ากระแสเลือดตลอดนะครับท่านจิบหนึ่งครั้งครับระบบเผาผลาญหยุดทันทีครับเพราะอินซูลินท่าน spiking อินซูลิน spiking คือมันพุ่งสูงปุ๊บเนี่ยท่านจะแบบโอ้โหรู้สึกเคลิ้มสุขแต่ระบบเผาผลาญท่านไม่เคลิ้มสุขไปด้วยนะครับระบบเผาผลาญโดยเฉพาะการเผาเผาไขมันเนี่ยท่านจะหยุดเลยนะครับหยุดทันทีเลยนะครับไอ้ไขมันรอบพุงของท่านนะก็อยู่อย่างนั้นครับแล้วก็ไอ้ตัวน้ำตาลที่มาจาก พวกชานมไข่มุกเนี่ยมันก็จะไปเกาะรอบเอวของท่านนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับคือถามว่าชานมไข่มุกทานได้ไหมทานได้นะครับแต่ว่าน้อยหน่อยนะครับอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งและที่สำคัญครับทานในมื้ออาหารนั้นๆนะครับอย่าไปนั่งดูดทั้งวันอย่างนี้ไม่เอานะครับไม่ต้องชิลไม่ต้องนู่นต้องนี่เวลาทำงานทำงานนะครับอย่าไปนั่งดูดชานมไข่มุกนะครับโอเคนะครับโอเคครับมาต่ออาหารชนิดที่สองครับอันนี้ก็หาง่ายมากๆถ้าเดินเข้าร้านสะดวกซื้อมีหมดครับนั่นก็คือขนมถุงต่างๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นขนมพวกอบกรอบหรือว่าเป็นพวก มันฝรั่งแผ่นหรือว่าขนมกรุบกริบจุบจิบทั้งหลายอ่ะคือพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผ่าน process แบบมหาศาลมากๆครับไม่พอครับยังมีสารปรุงแต่งพวกผงชูรสเนี่ยนะครับโอ้โหสุดๆครับบางอย่างเคลือบคาราเมลเคลือบน้ำตาลกันมาเต็มที่ครับโอ้โหก็สุดๆอีกครับแบบนี้ก็เหมือนกันครับอินซูลิน spiking ทันทีครับระบบเผาผลาญโดยเฉพาะการเผาผลาญไขมันหยุดนิ่งทันทีครับจบกันนะครับไอไอพวกที่เราทานมาหรือว่าออกกำลังกายมาเพื่อเร่งระบบเผาผลาญจบครับจบสนิทครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังเรื่องขนมถุงนะครับถามว่าทานได้บ่อยแค่ไหนโดยส่วนตัวถ้าอยากสุขภาพดีก็ไม่ต้องทานเลยครับแต่ถ้าเกิดอยากมากๆก็ อาทิตย์ละครั้งแล้วกันเนาะนะแล้วก็อย่าพยายามทานให้เป็นอาหารว่างอ่ะทานหลังจากมื้ออาหารไปเลยคือมื้ออาหารเสร็จแล้วก็ทานต่อไปเลยทานขนมต่อไปเลยนะครับอย่าไปเป็นแบบทานอาหารเสร็จตอนเช้า สิบโมงมาทานอาหารว่างเที่ยงมาทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วบ่ายสองบ่ายสามไปทานอาหารว่างแบบนี้ไม่ได้ร่างกายแย่มากเลยเพราะว่ามันเหมือนกับร่างกายโดนกระตุ้นให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินตลอด ทำแบบนี้ไปนานๆโรคเบาหวานถามหานะครับไม่ใช่แค่ท่านจะอ้วนอย่างเดียวคืออ้วนนี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับโรคเบาหวานโรคไขมันโรคความดันโรคหลอดเลือดต่างๆนะครับมาหมดเพราะฉะนั้น ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอาหารชนิดที่สามครับนั่นก็คือเครื่องดื่ม zero calorie ทั้งหลายเนี่ยแหละครับไอ้ zero calorie เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ตามมันจะสีดำสีใสสีส้มสีเหลืองนะครับหรือว่าจะเป็น น้ำที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนดูเป็นสุขภาพอ่ะไม่ว่าจะเป็น ชาเขียวหรืออะไรก็ตามอ่ะที่มีรสหวานแล้ว ศูนย์แคลอรี่แล้วใส่สารที่ทดแทนความหวานคือสารทดแทนความหวานบางตัวเนี่ยมันไม่กระตุ้นอินซูลินครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่ใส่กันมาในในน้ำที่เราหาได้ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยมักจะเป็นไม่เป็นแอสปาร์แตมก็อาจจะเป็นซูคราโรสนะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงใส่ตัวนี้เข้ามาและไอ้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่กระตุ้นอินซูลินไม่ต่างจากน้ำตาลทรายขาวที่ท่านกินเข้าไปเลยครับคือมันอาจจะได้แคลอรี่ที่น้อยนะครับแต่ผลที่กระทบกับร่างกายของเราก็คือระบบเผาผลาญไขมันของเราจะหยุดนิ่งและอินซูลินของเราเนี่ยก็จะกระชากขึ้นไปแล้วก็ดิ่งลงมาแล้วก็จะกระชากขึ้นไปและจะดิ่งลงมานะครับกราฟอินซูลินแบบนี้เขาเรียกว่า roller coaster ครับมันเป็นแบบรถไฟเหาะนะครับชีวิตท่านก็จะเหมือนรถไฟเหาะครับอารมณ์เคลิ้มสุขแล้วก็เศร้าสุขแล้วก็เศร้าสุขแล้วก็เศร้าเพราะว่ามันเวียนหัวเพราะน้ำตาลมันมันไม่ถึงครับคือท่านติดน้ำตาลมากพอน้ำตาลขึ้นสูงท่าน happy พอน้ำตาลตกท่านเครียดน้ำตาลขึ้นสูงท่าน happy น้ำตาลตกก็เครียดนะครับมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายเราแย่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเครื่องดื่ม zero calorie ถามว่าเลือกทานได้ไหมทานได้แต่จะต้องหานะครับเครื่องดื่ม zero calorie ที่นะครับเป็นสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินเช่นใส่อะลูโลสอินูลินอิริทิออลสตีเวียหล่อฮังก๊วยห้าตัวนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าถ้าใส่ตัวอื่นนะครับมอนโตเดกตินนะครับเด็กสโตรสหรือว่าซูคราโรสแอสปาร์แตมอะไรอย่างนี้ขอให้ข้ามไปเลยนะครับข้ามไปเลยนะครับอันตรายนะครับแล้วมาต่อกันที่นะครับ อาหารชนิดที่สี่ครับฟังแล้วจะตื่นเต้นตกใจมากครับนั่นคือน้ำผลไม้ครับน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับคือเราไม่พูดถึงน้ำผลไม้ที่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะอันนั้นมันผสมน้ำตาลเนี่ยเอาไปไกลๆหน้าเลยนะครับไม่ไหวเอางี้น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟังดูมันก็สุขภาพเนาะก็เอาผลไม้มาคั้นไงใช่ไหมเช่นแบบเอาส้มสิบลูกมาคั้นในหนึ่งแก้วซดพรวดเดียวเป็นไงดีไหมวิตามินซีเพียบเลยเนาะใช่น้ำตาลก็มาเต็มกับส้มสิบลูกนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานผลไม้นะครับผมแนะนำให้ทานแบบผลไม้สดนี่ใช่ไหมครับแต่ยังไม่พอครับการทานผลไม้ที่มากเกินไปนะครับถึงจะเป็นผลไม้สดมีกากใยก็ตามถึงน้ำตาลต่ำก็ตามนะครับก็ถ้าอะไรที่มากไปก็ไม่ดีและต้องบอกงี้ฮะบางคนชอบทานผลไม้เนี่ยแต่ไปทานตอนมื้อว่างเช่น สิบโมงเช้าใช่ไหมข้าวเช้าทานไปแล้ว สิบโมงเอ้ยผลไม้ซะหน่อยสุขภาพดีพอเที่ยงกินข้าวเที่ยงไปแล้วบ่ายสองผลไม้หน่อยจิบชาร้อนหน่อยเออ คือจะเป็นอาหารที่ดียังไงก็แย่นะครับและคราวนี้ปัญหาของน้ำผลไม้เนี่ยคือเขามีน้ำตาลที่สูงมากๆโดยเฉพาะน้ำตาลฟรักโตสนะครับซึ่งน้ำตาลตัวนี้นะครับย่อยสลายค่อนข้างยากมักจะต้องใช้ตับเนี่ยเป็นตัวย่อยสลายทำให้ตับเราทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ไปน้อยๆไม่เป็นไรตับเราย่อยสลายได้แต่ถ้าเราได้ไปเยอะนะครับตับเราย่อยสลายไม่ได้กลายเป็นไขมันเกาะตับนะครับอันนี้งานงอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำผลไม้ทานได้นะครับนานๆครั้งและต้องเป็นผลไม้ที่อาจจะเป็นน้ำตาลต่ำหน่อยนะครับก็ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะอาจจะเป็นเช่นแตงโมนะเออน้ำแตงโมได้ไม่เติมน้ำตาลหรือว่าน้ำส้มคั้นที่ไม่ได้หวานมากนะน้ำมะพร้าวก็พอได้นะครับก็ลองเลือกดูนะครับแต่ว่าให้ทานในมื้ออาหารไม่ให้ทานในมื้อย่อยๆต่างๆนะครับ No healthy snack ในโลกนะครับไม่มีนะครับ snack ที่ healthy มีแต่อาหารที่ healthy ถ้าท่านกินในมื้อคือท่านจะกิน healthy snack ที่เขาขายก็ได้ครับแต่ไม่ให้กินเป็น snack ให้กินต่อจากมื้ออาหารนั้นเลยอย่างนี้จะดีกว่าไม่กระตุ้นอินซูลินบ่อยๆท่านก็ไม่เสี่ยงเบาหวานแล้วก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีตลอดชีวิตนั่นเองครับ อ่าโอเคครับต่อไปเนี่ยครับจะเป็นรายละเอียดของคอร์สนะครับ Healthy Ketogenic Diet นะครับเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟิตหุ่นโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้หุ่นดีพร้อมกับมีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษแบบมากๆครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อไปฟังกันต่อเลยครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างและมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับส่วนท่านที่ไม่สนใจนะครับไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับสามารถที่จะข้ามไปได้เลยไม่ต้องดูนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ผมเนี่ยสอนในช่วงแรกนะไปใช้ได้เลยนะครับมันเป็นความรู้ที่เต็มที่จริงๆผมไม่มีกั๊กนะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยคือให้ผมช่วยดูแลเผื่ออยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะช่วยตอบให้อยู่ในกลุ่มช่วยดูผลเลือดให้มีปัญหาอะไรผมดูแลให้แบบนี้มากกว่านะครับแต่ส่วนเรื่องของความรู้เนี่ยปกติผมจัดให้พวกท่านเต็มที่อยู่แล้วนะครับนำไปใช้ได้เลยโดยเฉพาะใน Doctor Top Channel ครับแปดร้อยกว่าคลิปครับเรียนกันให้เต็มที่ไปเลยครับอ่ะคราวนี้ใครสนใจครับไปลุยกันครับเรื่องของรายละเอียดในคลาสคลาสนี้ครับเป็นคลาสที่ผมตั้งใจมากๆนะครับหุ่นดีตลอดชีวิตด้วย Ketogenic Diet นะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับ เอาบอกว่าอันนี้มันเป็นคอร์สที่แบบดีที่สุดของผมแล้วในตอนนี้ไม่มีดีไปกว่านี้แล้วนะครับ เป็นคอร์สสำหรับการที่เน้นเรื่องของการลดไขมันโดยเฉพาะ คือลดไขมันรอบตัวเนี่ยเออก็คือแบบ ทำให้แบบหุ่นคล้ายๆผมอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิง อายุเยอะอายุน้อยได้หมดนะครับ เป็นการทานไขมันดีเพื่อล้างไขมันเลวผมใช้คำนี้นะฮะ ท่านไม่ต้องกลัวนะการทานไขมันเดี๋ยวนี้มันทานไขมันดีเพื่อไปล้างไขมันเลวแล้วทำให้ไขมันดีเยอะขึ้นนะครับ บางคนบอกโอ้ต้องกินไขมันกินมันเยอะๆถึงจะเป็น ketogenic diet บอกไม่ใช่ครับ ท่านเข้าใจผิดเยอะๆมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านได้เรียนคอร์สนี้คนละเรื่องผมบอกเลย และผมบอกเลยครับว่า ketogenic diet นะครับนาทีนี้เวลานี้ได้รับการยอมรับแล้วนะครับว่านะครับเป็นการลดไขมันลดความอ้วนลดน้ำหนักที่ได้ผลเร็วที่สุด เอาว่าเดือนหนึ่งอ่ะหน้ามือเป็นหลังมือเอางี้แล้วกันนะครับ ล่าสุดในคอร์สนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่านะครับหนึ่ง หนึ่งเดือนกว่าประมาณ สอง เดือนนะครับเหลือ เก้าสิบ กว่าครับตอนนี้นะครับสองเดือนนิดๆเหลือ เก้าสิบ กว่านะครับก็ลองดูแล้วกันว่ามันจี๊ดขนาดไหนนะครับปกติเนี่ยเราจะเคยชินกับการลดน้ำหนักแบบ low fat diet ก็คือแบบไขมันต่ำๆใช่ไหมครับถ้าให้คะแนนนะครับผมให้คะแนนเรื่องของการลดน้ำหนัก ketogenic diet นะให้ สิบ แต้มเต็มเลยแต่ส่วน low fat นะโดยส่วนตัวเลยนะคือทำมาหมดแล้วไงสอนมาหมดแล้วลองมาหมดแล้วนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะหลายร้อยหลายพันเอางี้แล้วกันนะครับก็คือให้ ห้า แต้มพอ low fat นะครับลดได้รวดเร็ว ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat สาม แต้มครับทรมานด้วยนะครับ ยั่งยืน ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat คือไขมันต่ำนะครับห้า แต้มนะครับส่วนสุขภาพดี ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat ทานอะไรไม่ค่อยได้ครับทรมานนะครับสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับเอาไป ห้า แต้มพอแล้วกันนะครับ ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องที่ระดับโลกเขายอมรับกันอะว่ามันเจ๋งนะครับเพราะอะไรทำไมผมถึงว่าระดับโลกเขายอมรับกันเพราะว่าหนังสือที่ออกมาเกี่ยวกับ ketogenic diet อะคือประเทศไทยเนี่ยมีน้อยมากๆผมเท่าที่ผมเห็นผ่านตานะมีสัก สองสาม เล่มนะครับน้อยมากๆนะครับแต่ที่เมืองนอกนะครับมีเป็นร้อยเล่มและติดอันดับหนึ่ง New York Bestseller นะครับ คือเยอะมากๆนะครับแล้วก็พูดเรื่องนี้เยอะจนแบบที่เมืองนอกอ่ะเขารู้กันหมดแล้ว นะครับว่ามันดีจริงๆแต่ที่เมืองไทยก็อย่างว่าฮะมันก็เข้าถึงได้ยากนะครับแต่ว่าผมนำมาย่อยให้แบบเป็นคนไทยรู้เรื่องได้เลยแล้วก็เหมาะกับคนไทยมากๆนะครับมาดูกันนะครับว่าดาราระดับโลกผมใช้คำว่าระดับโลกนะครับผมไม่ค่อยชอบพูดระดับประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีนะครับแต่เวลาเราอยากได้ผลดีแบบยอดเยี่ยมแบบสุดๆอ่ะเราควรมองระดับโลกก็คือดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับคราวนี้ดาราระดับโลกอ่ะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรไหมไม่มีใช่ไหมครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถหาได้เขาก็เลือก ketogenic diet นะฮะไม่ว่าจะเป็น Gwyneth Paltrow นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเลบรอนเจมส์นะครับหรือว่าจะเป็นคิมคาร์เดเชียนนะครับโอ้โหเยอะไปหมดอ่ะมันแบบเยอะนะครับมากมายนะครับอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหฮัลลี่เบอร์รี่โอ้โหเพียบนะครับตามภาพเลยนะฮะลองดูเอานะครับเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆเขาใช้กันเป็นแบบเรื่องปกติเลยสำหรับเซเลบริตี้ดังๆสำหรับดาราดังๆอยากลดน้ำหนักเร็วๆอยากหุ่นดีอยากดูดีแล้วบอกเลยว่าผิวเต่งตึงด้วยนะครับวิธีการลดอย่างอื่นส่วนใหญ่ เหี่ยวนะครับ แต่วิธีนี้สุดยอด Ketogenic Diet บวก Intermittent Fasting ผอมเพรียวหุ่นกระชับหน้าเด็กกว่าเดิมโบท็อกซ์เซ็งเลย ก็ต้องบอกว่านะครับ Ketogenic Diet นะครับเป็นวิธีการกินนะครับเป็น diet วิธีการกินนะครับที่ลดน้ำหนักได้เร็วที่สุดนะครับได้ผลยาวนานแบบสุดๆ ไม่โยโย่ทานอร่อยไม่ทรมานนะครับดาราระดับโลกเลือกใช้นะครับลดความเสี่ยงเบาหวานดีเยี่ยมเบาหวานรักษาหายแล้วนะครับแต่ไม่ใช่จากยาที่ท่านทานนะครับจากการเปลี่ยนแปลงการทานอาหารนะครับโดยเฉพาะ Ketogenic Diet Low Carb Diet และทำ Intermittent Fasting ครับเมืองนอกเขาหายกันมานานแล้วเขาไม่มานั่งฉีดยากินยากันแล้วครับโอเคว่าถ้าท่านเป็นเยอะมันก็ต้องฉีดยากินยาก่อนอย่าไปหยุดยาเองนะแต่ว่าถ้าเกิดทาน Ketogenic Diet อย่างถูกต้องทำ ไอ เอฟ อย่างถูกต้องท่านมีโอกาสลดยาหรือเลิกยาเบาหวานได้และมีเยอะแล้วด้วยนะครับเพิ่มไขมันดีลดเสี่ยงโรคหัวใจลดความดันลดเสี่ยงหลอดเลือดในสมองแตกโคตรโคตรจะดีอ่ะ เออพูดตรงๆอ่ะก็ผมทำอยู่ตลอดอ่ะมันมันก็ดีจริงๆอ่ะครับมันเป็นอะไรที่แบบผมก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าเออมันดีนะครับคราวนี้ฮะแต่คอร์สเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นเพราะว่าผมอ่ะปรับให้เข้ากับคนไทยโดยเฉพาะเลยคือบางทีเนี่ยเราไปอ่านหนังสือฝรั่งแล้วมันแบบมันทำตามไม่ได้ไงฝรั่งจ๋าแต่นี่ผมปรับให้เข้ากับคนไทยโดยเฉพาะแล้วไม่พอนะครับในคอร์สนี้นะครับผมผสมผสาน intermittent fasting การทานสลับหยุดทานซึ่งต้องบอกเลยว่าทำแบบนี้นะครับอ่อนกว่าวัยลดเสี่ยงมะเร็งนะครับสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวรวมทั้งคุมน้ำหนักได้อย่างยาวนานและถ้าทำถูกต้องนะครับไม่หิวเลยนะครับนักเรียนในคอร์สนะครับตอนนี้ประมาณสักห้าร้อยท่านนะครับไม่หิวเลยบอกว่ากินอิ่มอร่อยแล้วก็แบบหุ่นดีคือฟินมากๆอ่ะถามบอกคุ้มไหมก็บอกโคตรคุ้มจ่ายกว่านี้สิบเท่ายังคุ้มอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับคือบอกเลยว่าอันนี้ออกแบบมาพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันทำได้นะครับแต่ควรจะต้องมีคนดูแลก็คือผมมาดูแลเองอันที่สองน้ำหนักมากออกกำลังกายไม่ไหวไม่มีเวลาไปยิมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแล้วก็แบบทำอย่างอื่นมาแล้วก็แย่หรือว่าแบบร่างกายมันมันฟิตมากๆไม่ไหวเนี่ยอันเนี้ยช่วยท่านได้นะครับช่วยท่านท่านกำลังคิดอย่างนี้เปล่าหุ่นดีไม่มีเวลาอยาก healthy คุมน้ำหนักไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูปร่างนะครับน้ำหนักนิ่งไม่มีทางออกนะครับอายุมากคงทำไม่ได้ออกกำลังไม่ไหวมีโรคประจำตัวไขมันสูงความดันสูงท่านคิดอย่างนี้หรือเปล่าน้ำตาลสะสมสูงเสี่ยงเบาหวานใช่ไหมต้องบอกเลยครับว่าถ้าท่านคิดอย่างนี้นะคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับท่านมากถ้าเกิดท่านอยากหุ่นดีนะครับได้ผลเร็วแบบจี๊ดจี๊ดเดือนนึงเห็นหน้าเห็นหลังไม่โยโย่นะครับมีชีวิตที่ healthy ดูดีแต่ว่าไม่ต้องอดอาหารใดๆเลยนะครับน้ำหนักนิ่งพยายามมาหลายวิธีแล้วอยากจะทะลุนะครับออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวน้ำหนักมันเยอะต้องปวดข้งปวดเข่าอายุเยอะมันไปยิมไม่ไหวมันยก weight ไม่ไหววิธีนี้ช่วยท่านได้ครับมีปัญหาคุมน้ำหนักระยะยาวนะครับทำแล้วโยโย่กลับมาอ้วนอีกเสี่ยงเบาหวานจะโดนกินยาอยู่แล้ววิธีนี้อาจจะช่วยท่านได้ไม่ต้องทานยาตลอดชีวิตอยากลดยาหรือความรุนแรงของโรคผมบอกเลยครับ มันช่วยท่านได้แน่นอนนะครับไขมันสูงความดันสูงนะครับแต่ไม่อยากทานยาตลอดชีวิตนะครับมีหลายคนในคอร์สนะครับหยุดยาความดันได้เรียบร้อยนะครับลดยาไขมันสูงได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทานถ้าท่านรู้ว่าไขมันสูงแบบไหนไม่ต้องทานยาครับมีคนทานยาฟรีๆมาเยอะแล้วน่าสงสารมากๆนะครับเป็นกรดไหลย้อนก็ดีขึ้นได้นะครับบางคนนะครับสองอาทิตย์เป็นกรดไหลย้อนมาสามปีครับเข้าคอร์สสองอาทิตย์ไม่อยากจะโม้ฮะดีขึ้นจริงๆนะครับนอนไม่หลับเป็นประจำนะครับ กลับมานอนหลับได้ไม่ต้องทานยานอนหลับนะครับก็สุดยอดมากๆนะครับสำหรับคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมจนผมแบบโคตรรู้สึกดีกับมันนะ <laughs> ใช้คำนี้นะครับคอร์สหุ่นดีตลอดชีวิตด้วย Healthy Ketogenic Diet by หมอท็อปนะครับก็คือผมดูแลเองตอบเองทุกคำถามนะครับในกลุ่มปิดนะครับผมจะเข้าไปตอบให้ทุกวันตั้งแต่ช่วงเช้าๆฮะตีห้าผมเข้าไปตอบแล้วนะครับก็รับรองว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนนะครับเป็นเทคนิคลดน้ำหนักที่รวดเร็วที่สุดแล้วก็ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนั่นเองครับโอเคครับคราวนี้มาดูกันครับเรื่องของรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับว่าในคอร์สเรียนของเรานั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับดูซิครับว่าบทเรียนนี้จะสามารถช่วยให้ท่านเนี่ยถึงจุดที่ท่านแบบ happy กับชีวิตกับรูปร่างของตัวเองแล้วก็สุขภาพที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไรนะครับข้อแรกเลยการทาน ketogenic diet เพื่อหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับขั้นตอนหุ่นดีอย่างรวดเร็วนะครับมี step เลยนะครับทำตามเลยไม่ต้องคิดมากยี่สิบแปดวันประสบผลสำเร็จทันทีนะครับ ketogenic diet แบบฉบับคนไทยนะครับคนไทยทำได้นะครับ hang out ได้กินข้าวนอกบ้านได้นะครับเทคนิคการเลือกอาหารง่ายแต่ไม่ต้องทำเองแต่หุ่นดีสุดๆอ่ะฟินๆเลยนะ Ketogenic Diet Lifestyle Hack นะครับสามารถที่จะ hang out กับเพื่อนได้ไปทานร้านอาหารได้นะครับไปทานหมูกระทะได้ไปทานสเต็กได้นะครับสบายๆนะครับแล้วก็เทคนิคเปลี่ยนร่างกายให้เผาไขมันอ่าตลอดเวลาเลยนะเทคนิคลดน้ำหนักโดยการเดินแค่วันละสิบห้านาทีไม่ต้องไปออกกำลังกายอะไรเยอะแยะเทคนิคลดน้ำหนักโดยไม่ต้องนับแคลอรี่ตลอดชีวิตนะครับเทคนิคการทะลวงน้ำหนักนิ่งภายในเจ็ดวันนะครับใครนิ่งมาทะลวงให้เลยเปี้ยงเจ็ดวันรู้เรื่องนะครับเทคนิคการลดน้ำหนักที่ไม่หิวอิ่มอร่อยตลอดเวลาท่านจะรู้ได้ว่าทำไมท่านถึงหิวตลอดเวลาและท่านจะไม่เกิดอาการหิวตลอดเวลาอีกเลยตลอดชีวิตมันจะเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมของท่านแน่นอนนะครับ มาต่อครับรายละเอียดเยอะจริงๆนะฮะอันนี้เอามาพูดนิดเดียวนะเทคนิคการออกกำลังกายที่ง่ายแต่ได้ผลจริงนะครับมีคลิปให้ทำตามสบายๆเลยนะครับมีคลิปที่ผมคัดเลือกมาไปคลิประดับโลกแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆนะครับอย่างที่บอกครับผมนำแต่ระดับโลกมาให้ท่านดูเท่านั้นครับเพราะถ้าเราจะดีที่สุดเราต้องดูจากระดับโลกนั่นเองครับเทคนิคลดเสี่ยงเบาหวานความดันไขมันแบบเจ๋งๆแล้วปลอดภัยนะครับเทคนิคแก้กรดไหลย้อนไม่ต้องใช้ยาเทคนิคแก้ไมเกรนไม่ต้องใช้ยาเทคนิคเลือกอาหารป้องกันเสี่ยงแก่กว่าวัยนะครับแล้วบอกเลยครับคนอายุมากทำได้ครับไม่ว่าจะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบคนในคลาสนี้นะครับอายุเกินหกสิบเนี่ยหลักร้อยคนนะครับแล้ว happy มากๆฟินมากๆคือ มันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆอ่ะมันมันไม่ต้องแบบว่าบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันอายุเยอะฉันทำไม่ได้ผมบอกอายุเยอะยิ่งต้องทำนะครับอายุท่านยิ่งเยอะท่านยิ่งต้องดูแลสุขภาพนะครับไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วจะปล่อยปละละเลยมันไม่ใช่นะแต่ผมต้องบอกงี้ครับว่าคอร์สนี้ไม่ได้มาบอกให้นั่งเฉยๆแล้วท่านจะผอมนะครับมันไม่มีหรอกฮะโกหกนั่นนะครับไอ้พวกกินยาหนึ่งเม็ดแล้วจะผอมนั่งเฉยๆผอมกินยาทุกวันวันละเม็ดไม่มีหรอกถ้ามีเนี่ยเขาเขาขายไม่ได้แล้วเพราะว่าท่านกินแป๊บเดียวท่านก็ผอมแล้วไงแต่ทำไมท่านต้องกินตลอดชีวิตอ่ะท่านต้องมากินผงชงต่างๆไอ้ผงโปรตีนชงเนี่ยกินกันอยู่นั่นอ่ะกินทั้งชีวิตไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีอ่ะถ้ามันดีจริงท่านต้องกินตลอดชีวิตเหรอมันดีจริงกินสามเดือนก็ต้องพอแล้วดิจริงป่ะต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้แก้ไขปัญหาที่ต้นตอผมบอกงี้เลยครับซ่อมระบบเผาผลาญเปิดโอกาสให้ชีวิตของท่านผมใช้คำว่าเปิดโอกาสท่านต้องเปิดเองด้วยนะให้มันเป็นอิสระจากการลดน้ำหนักซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากวนเวียนและมีสุขภาพดีแบบตลอดชีวิตไปเลยด้วยตัวของท่านเองนะครับจากความรู้ที่ผมให้จากเพื่อนๆนะครับที่แบบยอดเยี่ยมมากที่อยู่ในกลุ่มนะครับและท่านนำความรู้นี้ไปใช้ในไปใช้ตลอดชีวิตไม่มีมานั่งขายของในคอร์สนะครับไม่มีมานั่งขายยา คือใครมาถามบอกมีขายยาไหมไม่มีฮะผมไม่ขายยาฮะผมให้แต่ความรู้อย่างเดียวชีวิตผมผมไม่ผมไม่มานั่งขายของอะไรอย่างนี้นะครับนะครับว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตทำได้นะครับและต้องบอกเลยครับถ้ามีคนทำได้ท่านก็ทำได้ครับทำไมครับเรามีเหมือนกันหมดอวัยวะเหมือนกันหมดคนอื่นทำได้คนในคอร์สห้าร้อยกว่าคนทำได้ทำไมท่านจะทำไม่ได้ครับผมไม่เข้าใจครับมันได้อยู่แล้วครับ แล้วก็รีวิวอีกมากมายนะครับที่แบบเยอะมากๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ต้องบอกงี้ครับว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมของท่านนะครับท่านคิดว่ามันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับชีวิตที่ยอดเยี่ยมผมตอบไม่ได้นะชีวิตของแต่ละคนท่านต้องประเมินชีวิตคุณค่าของตัวเองอ่ะประเมินเอาว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีด้วยนะครับชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรท่านต้องลองนึกดูนึกนึกภาพดูลองนึกภาพดูถ้าท่านทั้งหุ่นดีทั้งสุขภาพดีท่านลองนึกภาพดูโอกาสต่างๆในชีวิตที่เข้ามานะผมบอกเลยนะครับเรื่องหุ่นดีเรื่องหน้าตาดีเรื่องบุคลิกภาพดีนะครับแตกต่างกันแน่นอนนะครับ first impression แค่การสมัครงานก็ต่างกันมากๆแล้วนะครับราคาเท่าไหร่ครับโอกาสของท่านความสัมพันธ์ในครอบครัวราคาเท่าไหร่ครับความก้าวหน้าในที่การหน้าที่การงานราคาเท่าไหร่ครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลเอาเฉลี่ยเลยไปทุกเดือนเดือนละพันหมื่นสองไม่ต้องทานอาหารเสริมประหยัดปีละหมื่นแปดเดือนละพันห้าไม่ต้องเสียค่าฟิตเนสเอาเอาเดือนละพันเลยถูกๆเลยปีละหมื่นสองไม่ต้องเสียค่าอาหารสุขภาพนะครับเดือนละพันห้าปีละหมื่นแปดไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอไม่ต้องหยุดงานประหยัดปีละเท่าไหร่ท่านลองคิดดูครับท่านลองคิดดูแบบ <laughs> สุดๆอะนะครับสมัครวันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าพร้อมเรียนทันทีแล้วก็ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมว่าสำหรับชีวิตท่านมันไม่แพงเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับราคาเต็มแต่ถ้าท่านฟังถึงจุดนี้นาทีนี้เวลานี้นะครับ ลดราคาพิเศษครับเหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแต่ท่านต้องสมัครภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับเพราะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมไปนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะเป็น หกพันเก้าร้อย บาทและไม่มีลดมา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงราวๆสิ้นปีนี้นะครับจะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับน่าจะอยู่ในช่วงถึงสิ้นปีนี้และหลังจากนั้นเราจะขึ้นอีกนะครับเพราะผมบอกเลยว่าไอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทที่ตั้งมาเนี่ยมันคือราคาเต็มแล้วเดี๋ยวมันจะถึงราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแน่นอนนะครับไม่มีมาตั้งราคาหลอกแบบเอ้ยตั้ง ห้าหมื่น ลดเหลือ สามพัน อะไรเงี้ยผมไม่มานั่งตั้งนะคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทผมคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วถ้าท่านจ่ายเท่านั้นแต่นี่เพลินว่าเพิ่งเริ่มเปิดคอร์สแล้วก็มีนักเรียนในคอร์สเนี่ยตอนนี้ประมาณสักห้าร้อยท่านแล้วนะครับก็เข้าไปจอยกันผมลดให้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกพันเก้าร้อย บาทและ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึงสิ้นปีนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่มีการลดทั้งสิ้นนะครับไม่มีการลดทั้งสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าคนที่สมัครก่อนเขาถือว่าเฮ้ยเขาเชื่อใจผมอยากไปลุยด้วยกันอยาก happy ด้วยกันผมต้องให้เกียรติเขาคือไม่ต้องขอลดคือเท่านี้คือเท่านี้นะครับตามวันเวลาตัดเวลาที่เที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับยังไม่พอครับโบนัสสำหรับท่านที่สมัครก่อน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ อัปเกรดครับจากเรียน สาม เดือนให้เรียนได้ตลอดชีวิตเลยเรียนซ้ำเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าคอร์สผมนะครับผมอัปเดตแทบทุกอาทิตย์นะครับมีคลิปใหม่ๆเข้ามาตลอดที่เกี่ยวกับสุขภาพที่ทำให้ท่านชีวิตดีขึ้นนะครับไม่มานั่งเป็นคอร์สตายขายกันตลอดชีวิตไม่มีนะครับและมีไลฟ์เรื่อยๆเลยนะครับโดยส่วนใหญ่สองอาทิตย์นะผมจะไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามต่างๆนะครับประมาณสักสองชั่วโมงนะครับมันกันมากๆครับโอ้โหคนแบบสนุกมากนะครับแล้วก็ผมให้คำปรึกษาในกลุ่มปิดนะครับผมใช้คำว่าอย่างน้อยเลยนะครับหนึ่งมีหนึ่งปีเต็มผมอยู่ในคลาสเนี่ยหนึ่งปีเต็มท่านสมัครวันนี้นะผมอยู่ด้วยอย่างน้อยหนึ่งปีเต็มท่านไม่ต้องกลัวหายไปไหนนะครับส่งผลเลือดให้ผมช่วยดูได้หนึ่งปีเต็มนะครับไลฟ์ตอบคำถามสุขภาพทุกเดือนเลยนะครับอย่างน้อยนะครับทุกเดือนหนึ่งปีเต็มแต่ส่วนใหญ่สองสัปดาห์ครั้งนะครับคลิปสุขภาพนะครับจากหนังสือระดับโลกอัปเดตนะครับหนึ่งปีเต็มครับ หนังสือหนาแบบห้าร้อยหน้าพันหน้าผมย่อย่อไหมท่านยี่สิบนาทีท่านกือแล้วไปใช้มีสุขภาพดีตลอดชีวิตได้เลยนะครับยังไม่พอครับมีไลน์กลุ่มนะครับเพื่อส่งคลิปสุขภาพนะครับไลน์กลุ่มปกติท่านจะเจอคลิปอะไรแปลกๆพิสดารใช่ไหมอ่าแต่ไลน์กลุ่มนี้ผมจะมีแอดมินคอยส่งคลิปสุขภาพที่ผมคัดเลือกแล้วไปให้ท่านอยู่ตลอดเวลาท่านจะแบบมีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วเป็นอัปเดตอะไรที่ถูกต้องมากๆเลยถ้ามันมีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยภายในประเทศของเราซึ่งแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาพอดีแล้วแบบเออวัคซีนเป็นยังไงวะเอออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงเฮ้ยเอ้นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าผมอัปเดตให้ท่านได้เลยนะครับในนั้นนะครับผมก็จะส่งไปส่งข้อมูลไปแล้วท่านก็ฟินกันอยู่ในนั้นนะครับสุขภาพดีกันอยู่ในนั้นตลอดชีวิตนะครับ โอเคครับ สมัครวันนี้นะครับ สมัครวันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ หลังจากนั้น หกพันเก้าร้อย บาท แล้วพอไปวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ ก็ทักกันไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store ได้นะครับ at d r t o p s t o r e หรือถ่ายรูปปึ้ง คิว อาร์ code ไปนะครับ มันจะเด้งเข้าไปเลยครับ โอเค แล้วถ้าเกิดท่านแบบอยากทราบรายละเอียดพิมพ์คำว่า keto K E T O นะครับ เพื่อรับโบนัสพิเศษ ก็ต้องบอกนะว่าจำกัดจำนวนด้วยนะครับ ครบร้อยท่านสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็ขึ้นเปี้ยงเลยทันทีเหมือนกันนะครับ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดเท่านั้นนะครับ จะมีคนถามว่าเรียนที่ไหนอะไรยังไง เรียนใน Facebook กลุ่มปิด เพราะว่ามันตั้งเป็นบทเรียนเยอะๆได้แล้วท่านตามดูได้ ไปนั่งส่งเป็นคลิปๆอย่างเงี้ยท่านท่านเรียนแล้วมาย้อนเรียนไม่ได้ อย่างนี้มันไม่ดีต่อท่านเองนะครับ ผมเลือกที่ท่านได้ประโยชน์สูงสุดในในการที่ท่านเสียเงินมาแล้วอ่ะท่านเสียเงินให้ผม ห้าพันเก้าร้อย อ่ะผมจะคืนให้ท่านอย่างน้อย ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะคืนได้มากกว่านั้นอีกบอกเลยนะครับ บอกเลยความรู้ที่ผมให้ไปมันเกินกว่านั้นอีกแน่นอนผมมั่นใจนะครับ The greatest health is wealth นะครับ ก็ health นะครับสุขภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือทรัพย์สมบัติที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ชีวิตท่านที่ยอดเยี่ยมนะครับ ท่านต้องสร้างขึ้นเองนะครับ ไม่มียาที่ไหนที่ท่านกินไปแล้วจะสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ ยาที่ดีที่สุดคือยาที่ท่านไม่ต้องทานครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย